สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยามเช้าเนาะพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนี่ลอยทง <laughs> สิพาพี่พาน้องกินกาแฟพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ได้กาแฟ กาแฟซองน้อยๆ ไหมพี่น้อง กาแฟเห็ดหลินจือ กับปนกับอีหยังแน่ล่ะเฮ้ยพี่น้อง ปนกับอีหยัง ถั่งเช่า ถั่งหยังนี่ล่ะ ลูกสาวเพิ่นได้ของพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอามาให้แม่กินเนาะพี่น้อง ตั้งหลายซองเลยพี่น้อง ประมาณ 30 ซองเนาะพี่น้อง หอมห่วยๆ <laughs> กลมกล่อมพี่น้องค่ะ สิมีรสชาติของเห็ดนำ หอมห่วยๆ เบิ่งอายขึ้นไหมพี่น้อง พุ้น ควันขึ้น ขากล้องบ่มีพี่น้องเอ้ย ขากล้อง ขากล้องหายพี่น้อง พุ้น หอมห่วยๆ อยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องค่ะ ชวนพี่ชวนน้องกินกาแฟ หาคลิปพี่น้องส่งพี่มาก กลมกล่อมพี่น้องค่ะ สิมีรสชาติออกกาแฟ กาแฟ ออกเห็ด แซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆ ถ้ามันแซ่บก็สิไปหาซื้อกินต่ออยู่ดอกพี่น้อง สิแพงบ่พี่น้อง ลูกค้าเพิ่นเอามาให้เป็นของขวัญเนาะจ้ะ โอ้ย กินเช้าๆ สดชื่นพี่น้องค่ะ จะว่ามันดีหรือมันบ่ดีล่ะพี่น้อง ได้หยังมาก็กินหมดพี่น้อง <laughs> ได้หยังมาก็กินหมดพี่น้อง มา มากินนำกัน มื้อนี้บ่ได้เว้าอีหยังหลายเนาะพี่น้อง เว้าแต่เรื่องกินกาแฟก็พอ กินกาแฟดูแลสุขภาพพี่น้อง จักดีบ่ดีแล้วพี่น้องบ่ทันฮู้ทันเห็นอยู่ว่าที่เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยเลิศพี่น้อง กาแฟหอมๆ อร่อยพี่น้อง บ่มีหยังดอกพี่น้อง ตื่นมาก็ออกกำลังกายแหน่พี่น้อง ถ้ามีเวลาแล้วก็กินกาแฟดำนำ เฮ็ดงานบ้านไปนำพี่น้อง สบายใจเฉิบ มื้อนี้ก็มาให้พี่น้องชมส่ำนี้เลยจ้า พ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอพี่น้องโชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยปังๆ เด้อพี่น้อง <laughs>